สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นการอัปเดตในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะก็อย่างเช่นเคยนะครับเอาที่มีนะครับเอาที่เห็นแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีการ Official นะครับในระหว่างที่ผมอัพคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมายืนยันให้ในคลิปต่อไปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะแยกให้ครับว่าข่าวไหนเชื่อถือได้ข่าวไหนเป็นข่าว gossip อะไรยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะไปข่าวแบบเต็มครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับใครที่สนใจสนุกตื่นเต้นสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับเป็นประเด็นแบบหัวกะทิกันเลยนะครับที่ เริ่มต้นกันมานะครับในเรื่องของข่าวของอีวานเปเรซิชนะฮะมิดฟิลด์ตัวเก๋าตัวเก่งของทางอินเตอร์มิลานวัย 29 ปีนะฮะแล้วเวลาล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลอย่างหนักด้วยครับมี2กระแสด้วยกันนะครับผมเริ่มจากสกายปอร์ตก่อนแล้วกันสกายปอร์ต ออกมายืนยันนะครับว่าทางอาร์เซนอลที่ต้องการยืมตัวอีวานเปเรซิชเข้าร่วมทีมให้ได้ในช่วงมกราคมเนี่ยพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดราวๆ 34.5 ล้านปอนด์เนี่ยนะครับหลังจากจบฤดูกาล คือตอนเนี้ยข้อเสนอนั้นทางอินเตอร์มิลานบอกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก่อนหน้านั้นทางสเปลเลติยืนยันชัดเจนครับว่านักเตะรายนี้จะไม่ย้ายด้วยนะครับแต่ มันก็มีบางกระแสครับออกมายืนยันเช่นเดียวกันนะครับในสื่อของอังกฤษเนี่ยบอกว่าทางอีวานเปเรซิชได้มีการเรียกร้องนะครับขอขึ้นบัญชีย้ายทีมจากอินเตอร์มิลานไปอาร์เซนอลนะครับในรูปแบบการยืมตัวนั่นเองนี่คือ2กระแสที่ยังคลุมเครือซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะยังเหลืออยู่นะฮะยังเหลืออีกไม่กี่วันก็จริงแล้วในวงการฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะแล้วทำไมอาร์เซนอลถึงไม่ยื่นซื้อแบบขาดไปเลยก็ผมบอกไปทุกคลิปครับว่าอาร์เซนอลมีปัญหาในเรื่องของงบการเงินในการซื้อแบบขาดหรือว่าซื้อถาวรนะครับเพราะงั้นต้องยืมไปก่อนแล้วค่อยว่ากันหลังจากจบฤดูกาลถ้าหางบประมาณได้นะฮะซึ่งทางมารอต้าก็ยืนยันครับว่า ทางอีวานเปเรซิชเนี่ยได้มีการเข้ามาพูดคุยแล้วก็ขอในเรื่องของการย้ายทีมจริงนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนแต่ว่าแน่นอนนะครับ นั่นคือส่วนของ Director of Football แล้วก็ทางสเปลเลติซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่มีมุมมองที่ต่างกันอย่างชัดเจนแต่อันนี้อย่างที่ผมย้ำกันต่อไปว่ามันยังไม่มีอะไรที่ยืนยันได้ว่านักเตะต้องการอะไรยังไงนะครับเพราะว่ากระแสตอนนี้มันไป2เส้นทางนะครับ ผู้จัดการทีมไม่ต้องการปล่อยนะครับแต่ว่า Director of Football ผู้อำนวยการกีฬาเนี่ยบอกว่าเอ้ย ทางอีวานเปริซิชเนี่ยอยากย้ายเลยนะครับนั่นแหละคือข่าวที่ออกมานะครับณเวลาล่าสุดนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับในเรื่องของอีวานเปริซิชนะครับก็ผมเอาใจช่วยอาร์เซนอลแล้วกันเพราะว่าผมแบบเห็นใจนะครับเห็นใจที่อาร์เซนอลเนี่ยซื้อขาดใครมันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะฮะ เพราะว่าในเรื่องของงบประมาณนะครับอย่างที่อุไนเอเมรี่ชี้แจงกันออกมานะครับว่ามีในเรื่องของปัญหางบประมาณจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับในช่วงมกราคมนี้เพราะงั้นต้อง มีอะไรต้องใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็ ซื้อใครได้ก็ต้องเอามาก่อนนั่นแหละนะครับเอาดีลที่มันง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าณเวลานี้มันเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับเอาใจช่วยแล้วกันนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับในการเสริมทัพของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของคอลัมแชมเบอร์นะครับของอาร์เซนอลเนี่ย ตามรายงาน มันก็มีออกมาก่อนหน้านั้นครับแบบเรื่อยๆนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของแนวรับนะครับอาจจะมีการดึงแชมเบอร์กลับมาหรือเปล่านะครับซึ่ง ทางสื่ออย่างมิลเลอร์เขาบอกว่าอาร์เซนอลยังไม่ดึงกลับแน่นอนจากฟูลแลมนะครับเพราะว่าตอนนี้ปล่อยไปให้ฟูลแลมยืมตัวใช่ไหมครับแล้วก็จะมาดึงกลับเนี่ยคือเขาไม่มีออปชั่นในการดึงตัวกลับของทางคอลัมแชมเบอร์นอกเสียจากทางฟูลแลมจะมองว่าเอ้ยผมไม่ใช้แล้วผมอยาก ปล่อยตัวกลับไปอาร์เซนอลเท่านั้นเองนะครับซึ่งเรื่องเนี้ยมันสามารถคุยกันได้นะถึงอาร์เซนอลจะไม่มีออปชั่นซื้อกลับ หมายถึงว่า ไม่มีออปชั่นดึงตัวกลับในระหว่างยืมตัวเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิด อาร์เซนอลเข้าไปคุยมันก็สามารถทำให้ฟูลแลมเนี่ย แบบฉีกสัญญาในเรื่องของการยืมตัวได้นะครับแล้วค่อย จ่ายชดเชยอะไรก็ว่ากันไปทีหลังก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาหรอกนะฮะ มันต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดด้วยนะของทางอาร์เซนอลที่ไม่พ่วงออปชั่นดึงตัวกลับนะฮะถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆนะครับอ่ะก็ว่ากันไปตามนี้ฮะในเรื่องของอาร์เซนอล วิกฤตอย่างหนักครับในเรื่องของผู้เล่นแนวรับล่าสุดก็ได้รับบาดเจ็บแบบเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับเป็นในเรื่องของข่าว Liverpool นะครับ Liverpool มีข่าวอะไรที่มาอัปเดตกันบ้างนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากมายครับส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวดาวรุ่งนะครับล่าสุด Liverpool มีการเปิดโต๊ะเจรจานะครับในการคว้าตัวซานโดรโทนาลีนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะจากลีกอิตาลีนะแล้วก็เห็นว่าให้ความสนใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถึงขั้นที่ส่งแมวมองเนี่ยไปส่องฟอร์มมาแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่ากำลังมีการเจรจากับต้นสังกัดของดาวรุ่งรายนี้อยู่นะครับ แต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับดาวรุ่งรายนี้ยังเป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในอิตาลีด้วยนะครับอย่างพวกโรม่าอินเตอร์มิลานเอซีมิลานหรือว่ายูเวนตุสนะฮะก็พร้อมที่จะ เข้ามาแทรกแซงด้วยครับถ้าเกิด Liverpool เนี่ยพลาดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ที่แน่นอนคือ Liverpool เนี่ยให้ความสนใจจริงนะครับตามสื่ออิตาลีที่เล่นกันออกมานะครับแล้วก็สื่ออังกฤษด้วยหลายๆสื่อครับ บอกว่าค่าตัวเนี่ยอาจจะพุ่งไปราวๆค่าธรรมเนียมนะประมาณ35ล้านยูโรครับถือว่าแพงมากนะสำหรับดาวรุ่งวัยเพียงแค่19ปีรายนี้นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับเป็นข่าว gossip กันอยู่ครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะฮะในเรื่องนี้ แล้วก็ข่าว gossip อีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นในเรื่องของแอนเดรียน ราบิโอตนะฮะก็เป็นมิดฟิลด์ที่ต้องการย้ายออกจากเปเชนะครับเพราะว่าในเรื่องของความท้าทายด้วยแล้วก็สัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าด้วยนะครับดูเหมือนว่านักเตะรายนี้เนี่ยจะบอกปัดทางสเปอร์นะครับแล้วก็เขาเนี่ยต้องการย้ายเข้ามาร่วมทีมกับ Liverpool มากกว่านะครับนั่นคือข่าวที่ออกมาเป็นข่าว gossip นะฮะผมแบบสรุปให้แบบง่ายๆนะครับแล้วก็เปเชแน่นอนครับเปเชต้องการปล่อยอยู่แล้วนะจะไปทีมไหนล่ะนั่นคือปัญหานะครับจะไปลงเอยอย่างไรบาซ่าเหรอฝั่งบาซ่าเนี่ยก็ได้เฟรงกี้เดยองไปแล้วนะครับซึ่งนักเตะ อย่างราบิโอตเนี่ยก่อนหน้านั้นก็เคยมีข่าวว่าอยากไปมากแต่ว่ามันไม่คืบหน้าครับก็เลยไม่ได้ย้ายทีนี้มันก็ต้องหา ทีมอื่นๆนะครับที่ให้ความสนใจมันก็เคยมีข่าวกับทางบาเยิร์นมิวนิกอาร์เซนอลมาด้วยนะครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยต้องการอย่างมากนะครับเพราะว่า ในเรื่องของกองกลางเนี่ยมันก็มีพวกอย่างเดมเบเล่ก็ไปแล้วนะครับแล้วก็นักเตะหลายคนเนี่ยคืออายุเริ่มมากนะครับแล้วก็มีปัญหาพอสมควรเขาก็เลย มองไว้นะครับแต่ว่า ไม่ได้หมายถึงว่าในตำแหน่งพวกตัวรุกนะไอ้ตำแหน่งกองกลางตรงกลางของสเปอร์เนี่ยนะครับนะมันก็มีช่องว่างพอสมควรให้ได้ลงเล่นนะครับแต่ว่านักเตะเลือกแบบนี้ก็ตามนั้นนะครับตามข่าวลือนั่นแหละนะครับ รอดูกันนะครับ แล้วก็ประเด็นข่าวต่อมาครับเป็นในเรื่องของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นในเรื่องของทางแอนเดรียนซิลบานะครับ ซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะโอกาสไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่ครับจนทางแอนเดรียนซิลบา ต้องการ ขอขึ้นบัญชีการย้ายทีมที่เรียบร้อยครับคือยังไงก็ต้องย้ายนะครับให้ทันในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในช่วงกลางฤดูกาลนะครับซึ่งอาจจะไปสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าของเขาหรือเปล่าก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าทางสปอร์ติ้งเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้ามาบ่อยครั้งมากนะครับแล้วก็อีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยครับต้องรอดูกันนะครับในเรื่องนี้ครับแต่ว่ายืนยันได้ครับว่า ทางซิลบาต้องการย้ายจริงๆแน่นอนนะฮะ ประเด็นข่าวต่อมาครับเป็นในเรื่องของทาง chelsea นะครับ chelsea เนี่ยมีการเสนอราคาให้กับบอร์นมัธนะฮะในการดึงตัวนาธานอาเก้เนี่ยกลับมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับหลังจากที่นักเตะรายนี้ไปอยู่กับทางบอร์นมัธแล้วเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เอามาเป็นตัวเสริมเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนั่นแหละในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับซึ่งเซนเตอร์ของทาง chelsea เนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีบ้างเดี๋ยวมันก็ไม่ดีบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยก็ผมไปตามอ่านอยู่นะเพราะคอมเมนต์แฟนบอล chelsea ก็อยากให้มีการ เสริมในเรื่องของ ผู้เล่นแนวรับเข้ามาบ้างนะครับซึ่ง เขาบอกว่า ทาง chelsea เนี่ยมีการเคาะราคาไปแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยประมาณ40กว่าล้านนะครับแต่ว่าก็โดนปัดไปอีกนะครับไม่รู้ว่ารอบ2เนี่ยนะครับเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปอีกหรือเปล่านะครับเพื่อเป็นการดึงตัวนักเตะรายนี้กลับมานะฮะ รอดูกันต่อไปครับแต่ว่าที่แน่นอนคือเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็บอร์นมัธเนี่ยไม่ต้องการขายอย่างแน่นอนนะครับถ้ามีความเป็นไปได้ในเรื่องของการที่ นักเตะแบบอยากอยู่หรือว่าอยากไปนะครับ ประเด็นข่าวต่อมานะครับเป็นในเรื่องของทางสเปอร์นะครับสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ดนะครับอย่างแจ็คคลาร์กนะครับวัยเพียงแค่18ปีนะครับเป็นตัวริมเส้นแล้วก็เล่นกองหน้าได้ด้วยนะครับซึ่ง ทางสเปอร์เนี่ยรู้กันดีครับว่ามีปัญหาประสบปัญหาในเรื่องของ กองหน้าตัวสำคัญของเขาอย่างแฮร์รี่เคนได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะงั้น ถ้าเกิดไม่เสริมพวกซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะครับก็ต้องเสริมดาวรุ่งตามข้อมูลข่าวมิลเลอร์เขาให้มาเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่แปลกใจเหมือนกันทำไมสเปอร์ไม่เสริมหรือว่าไม่ยืมตัวพวกระดับแบบมีเกรดหน่อยแต่ไปให้ความสนใจพวกดาวรุ่งแต่ว่ามันก็เป็นเชิงของสเปอร์มานานแล้วนะครับในการนำเข้านักเตะพวกแบบ no name หรือว่านักเตะเกรดที่ไม่ใช่เกรด A แล้วก็มาปลุกปั้นแล้วมันก็ได้ดีอะนะฮะเราเห็นกันมาค่อนข้างเยอะแล้วครับสำหรับสเปอร์มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะสำหรับผมแต่ว่าเซอร์กี้เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะแบบแปลกไปหน่อยนะครับแทนว่าจะเอามาทดแทนกันแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ นักเตะรายนี้เนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าสเปอร์ยืมไปแล้วเนี่ยสเปอร์ซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้ได้เลยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดมีความเป็นไปได้ที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมเนี่ยก็คือสเปอร์ยื่นเข้าไปแล้วเนี่ยต้องปล่อยให้ดาวรุ่งรายนี้อยู่กับลีดต่อไปก่อนนะครับสักครึ่งฤดูกาลแล้วจบฤดูกาลค่อยย้ายมาอันนั้นแหละคือความเป็นไปได้มากกว่านะครับแต่ว่าถ้ามาซื้อแล้วเอาไปเลยเนี่ยนะครับดูแล้วน่าจะเป็นการเจรจาที่ค่อนข้างยากลำบากอาจจะต้องรอไป ในช่วงจบฤดูกาลดีกว่านะครับอาจจะต้องเลื่อนกันไปนะครับ นะก็ นักเตะรายนี้ เห็นว่ามีข่าวพวก Liverpool ด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือว่าอาร์เซนอลนี่แหละนะ แล้วก็ประเด็นข่าวต่อมาครับเป็นในเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีข่าวออกมาว่าอย่างไรกันบ้าง แมนซีก็ให้ความสนใจดาวรุ่งนะครับที่จะมาทดแทนในเรื่องของเฟอร์นันดินโญนะครับที่อายุก็เริ่มมากนะครับอย่างที่มีข่าวออกมาต่อเนื่องทั้งเดือนเลยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นมกราคมครั้งนี้พวกเขาให้ความสนใจดาวรุ่งจากลีกโครเอเชียนะครับของทางสโมสร ฮันดุกนะครับซึ่งชื่อว่าอันเต้พาราเวซ่านะครับแล้วก็มีการเจรจากันไปแล้วนะครับซึ่ง เขาบอกว่าน่าจะประมาณ10ล้านประมาณนั้นนะครับ10ล้านปอนด์นะฮะ ซึ่งตำแหน่งเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าอยู่ในตำแหน่งไหนเพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเหมือนกันเนี่ยสำหรับดาวรุ่งรายนี้แต่ว่า ก็อย่างที่เป็นข่าวกันลงมาครับ คือแมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามค้นหาพวกดาวรุ่งอะนะฮะหรือว่าพวก มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับที่จะสามารถมาทดแทนเฟอร์นันดินโยอ่ะอย่างที่สื่อเดลิเมลเขาเคาะมาเนี่ยนะฮะบรรทัดนี้นะครับเพราะว่าเฟอร์นันดินโยอายุ33ปีแล้วนะครับแล้วก็ จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาก็มองหาพวกเฟรงกี้เดยองเฟร็ด มันก็แปลกไปหลายๆคนนะครับใครอีกหลายเยอะแยะมากมายครับที่ทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามมองหาแต่ว่าก็ไม่ได้นะครับนอกจากนี้เขาบอกว่ายังให้ความสนใจดาวรุ่งอีกหนึ่งคนด้วยนะครับของทางชาลเก้ด้วยนะฮะชื่อว่ามอนโทโดนะครับนะก็ รอดูกันต่อไปครับในเรื่องนี้นะฮะในเรื่องของดาวรุ่งนะฮะไม่ใช่คือมอนโทโดเนี่ยครับมอนโทโดเนี่ย น่าจะ มีการแบบปล่อยนะครับปล่อยยืมตัวนะฮะไม่ใช่แบบว่าให้ ความสนใจนะ
Depends who gets through. You would have think so, yes.
คือ บอกสับกันไปนิดนึงครับคือชา
If the finals within the time that Kane and Son are out for Spurs, I don't know.
ลเก้เนี่ยให้ความ สนใจที่จะ ยืมตัวนะครับนะก็ ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวที่ออกมานะฮะเมื่อกี้เสียงเพลงแทรกเข้าไปนิดหนึ่งนะครับขออภัยกันด้วยนะฮะ ก็ ลืมปิดโฆษณานะครับ โอเคครับก็ ทีนี้มาข่าวต่อไปครับข่าวของทางนิวคาสเซิลนะครับ ทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ในเรื่องของมิเกลอเมรอนนะครับ มีการเสนอ ราคาสำหรับนิวคาสเซิลนะครับเขาบอกว่ารอบแรกเนี่ยก็ไม่ได้ทีนี้รอบ2ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นเขาบอกว่า ทางนิวคาสเซิลก็มีการเสนอราคาไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า ข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่านิวคาสเซิลไม่พร้อมแล้วนะครับในการยื่นข้อเสนอไปอีกรอบนะครับเพราะว่าค่าตัวเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ประมาณ25ล้านใช่ไหมครับแต่ว่าทางต้นสังกัดของอเมรอนเนี่ยก็เคาะไปเรื่อยๆครับจนนิวคาสเซิลบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วแบบนี้นะครับเพิ่ม option แบบเรื่อยๆแบบนี้ก็ขอ bye ดีกว่านะครับตามจริงเนี่ยมิเกลอเมรอนมีข่าวกับนิวคาสเซิล แบบบางๆมาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ลากยาวมาจนถึงช่วงมกราคาดว่าน่าจะได้แล้วด้วยนะฮะแต่พอผลสุดท้ายเนี่ย คือเจรจากันไม่ลงตัวสักทีจนปัจจุบันครับก็ไม่น่าจะได้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ประเด็นข่าวสุดท้ายนะครับเป็นในเรื่องของทางเอเวอร์ตัน ในเรื่องของทางอลิซาเกนะครับก็โอ้โหตอนนี้ข่าวดูเดือดมากครับสำหรับเกแล้วก็เปเช คือเอเวอร์ตันเนี่ยปฏิเสธไปถ้าผมจะไม่ผิดประมาณ 3-4 รอบแล้วนะครับเพราะว่าเขายังต้องการ เก็บนักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปแต่ว่า ต้องเข้าใจครับเปเชก็พยายามตามตื้อโดยตลอดนะครับมีการยื่นข้อเสนอตอนแรกก็ประมาณ 18-19 ล้านนะครับเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆก็22 ล้านอะไรประมาณนั้นมีข่าวมาว่าถึงขั้นที่จะเอาโทมัสมูนิเยแบ็คขวาของเปเชเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเงินสดเข้าไปอีกนะครับเพื่อเป็นการหลีกในเรื่องของกฎการเงินอีกนะครับคือสารพัดที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาครับสำหรับเปเชก็คือเรื่องนี้นะฮะ พยายามทำทุกอย่างสำหรับเปเชครับที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้ามาครับก็ ตามนั้นแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากหน่อยเอเวอร์ตันก็ยังเหนียวอยู่นะครับแล้วก็นักเตะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของอนาคตด้วยนะครับว่าจะอยากอยู่หรือว่าอยากไปนะครับแต่ว่าที่แน่นอนคือต้องพยายามอย่างหนักจริงๆนะครับถ้าเกิดอยากได้นักเตะรายนี้เพราะว่า เบเชก็แป๊กในเรื่องของเฟรงกี้เดยองไปแล้วเหมือนกันนะครับพอๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละนะฮะแล้วก็อีกหลายดีลนะครับที่ทางเบเชพลาดนะครับก็เลยหันมาให้ความสนใจเป้าหมายเดิมนั่นแหละนั่นก็คือเกนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับใครที่สนใจสนุกตื่นเต้นสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ